ก็แข่งบนเน็ตทำอะไรกัน คำสั่ง
หายเลย ช่วยเลย
คำตัดสิน
พอเขาได้ลูกบอล
โบราณ
พอบอกว่าการให้ไม่ซิ่งครับอาจารย์
แต่ไม่ลุกไปแม่ไปแม่ไปแม่
ลุกไปเร็ว
ลุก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 
แข่งขันฟุตซอล ระหว่างทีมศรีสงคราม พบ ทีม พลสวรรค์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น
ตัวจริงเอา
มีงานแต่มัน
ชนะอยู่ฟุตบอล
สองศูนย์ ลักษณะบ้าน
ชนะโรงเรียนไหน
สนามพี่ ป่ามาหลัง
ได้ยิงสองลูก
กรรมการบริ
ไม่เห็นเบิ้ง
เป็นคนบุรี
เอาเข้ามาเบิ้งไหม ไม่เห็นเบิ้งปิดเลยนี่
ไลฟ์สดบอก
สุดชูนอยู่สวัสดีครับ
สวัสดีคุณป้า
ไม่เห็นเบิ้งอยู่นี่นี่ ไลฟ์สดอยู่นี่ ยังหาเสียง ในการลูกน้องก็ได้เนาะ
นั่นเลย
เลย
โอ้ยแดด
เร็วถือไว้รอถือไว้รอ
ตามคุณเจ๊ เปิดเจ๊นี่นะ เดี๋ยวยืนข้างบน ขึ้นไปอีกเจ๊ ขึ้นไป
เฮ็ดมึงคือปีบอก
ไปเลย ไปขึ้น
ขึ้นแม่บอกแม่ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เอา
หอมมึงจะผ่านหน้ากล้องกูเลยไหมหอม
จับครึ่งเลยกัน
หงายหลังเมื่อกี้เนี่ย
วะสมัยก่อนบอกไงหลังสมัยนี้ไงหลัง เห็นลูกไฟเลย กูนับอ่ะ
จิ้มซ้าย
ใช่เบา
ผมมีเจ็ดคนบ้างแล้วเจ็ดคนบ้าง อาเจ็ดคอนโดนะครับ
ๆประธานนักเรียนเหรอคุณหนึ่ง
โมมาโรงเรียนไง
สุมาสุฮานสุมาสุฮาน
ไทยมันเปลืองฟิล์มวะ ไทยทุกช็อตเลยเด้อนี่ สมคุ้ม
เออนี่แม่เสียงนี่แม่
มึงสนใจกูนะ สนใจเกม
เราได้เราได้เราได้ เราได้เราได้
ว้า
ไกลเกินไกลเกิน ให้ไกลหลายให้ไกลหลาย ชิ้นที่ยืนห้างอะไรไหม ยืนห้างมันพุทธ องเดียวแล้วครับหนึ่งศูนย์
ได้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 ไม่เป็นไรได้อยู่ ช่วยกัน
เรียบร้อยครับ หนึ่งเท่าหนึ่งเท่า อย่าเล่นอย่าเล่นชินอย่าเล่นชิน อย่าเล่นอย่าเล่น กว้างกว้างกว้าง โอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว เขาได้เขาได้ชินถอยแน่ถอยชิน ชินเขาได้ชินเขาได้ ก็จะมืออะไรแม่ก็ จะมืออะไรแม่ มือโพดมือโพด
มาเวลาเข้าเทียมขึ้นมาตรการโอ้โห ก็ขอเปลี่ยนตัว เปลี่ยนนะครับไปมาเต้นก่อนนะครับเปลี่ยนนะครับ เปิดแชร์เลย มาว่ามาว่าเปิดย้อยไป เข้าทางเข้าเทเข้าเท โอ้โห เป็นแต้มของนาว่า
บ่ได้
ว่าเปิดย้อยมาเข้าเทเตะ มือ ยังอยู่ ได้อยู่ที่นาว่า
นำนะครับ
ตีเขากลับไป ไม่เอาจะตีกับทีมนะ
คู่ต่อไปนะครับเตรียมตัวเป็นบ้านแพงนาว่านะครับมัธยม คู่ที่สี่นะครับเรา เรียน เอาคู่ต่อไปแล้วนะครับ มาเทียบกันเลย คู่สี่ก่อนนะครับ
มาว่าเจอไป เข้าที
น่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับ
เอากลับคืนไป
บ้านแพง นาว่า
อยู่ที่มาว่า
คู่ต่อไปนะครับ
เข้าที เข้าทีถูกขึ้นกลับไปลูกนี้โอ้โห ตีออกไปเองนะครับ เข้าทีขอเวลานอกครับจุดที่สองนะครับมาว่าหาลูกไปเองนะครับ เป็นกองเชียร์ก็เจ็บเกมก็จะเดินทางมาจากพลวันอีก เป็นกับครับ ตัดภาพไปที่สนามบอลไทย นะครับ เข้าเท เข้าเทเสิร์ฟ เข้าเทบอลครับตีมา ลูกนี้ออกไป สิบต่อสิบสี่ ว่าเป็นเข้าเท
ยกบอลข้ามไปเด้อยกข้าม
เดินมา ว่าคือมาเข้าเท แข่งขึ้นลูกนี้ว่าไงครับตกชายยังอยู่ ว่าจะได้เตะขึ้นไปลูกนี้โอ้ยเป็นเกมของ ว่า ไปหลังแล้วนะครับสิบเอ็ดต่อสิบสี่
เดือนหนึ่งคนเดือนหนึ่งคน
ไม่รู้จะเชียร์ไปครับของอำเภอนะครับทั้งสองสนามตัดภาพไปที่สนามที่จะกินต่อเลยครับ ต่อด้วยอาว่า มาเติมย้อนไป ยังอยู่เท่าเทียม อยู่ที่ ทำได้อยู่เรื่องนี้ อยู่ที่ เป็นแต้มของอาว่าครับ เป็นแต้มของเท่าเทียมนะครับ ครับตอนนี้เท่าเทียมหอบของแล้วครับเท่าเทียมกับประเทศนะครับ จะประเทศของแล้วครับนั่งเอาเดียวไป ครับ เท่าเทียม ดูครับเอาครับมาดูร่วมกันครับขอด้วยครับกีฬาด้วยครับคุณครับดูที่ เอาว่าเอาว่าไปข้างหน้าต้องครับเอาว่ายังอยู่ เอาที เอาทีได้เอาทีต่อกลับไป ที่ของนาว่านาว่าว่าไงลูกนี้มาครับยิงเลย ต่อไป เอาละครับไทยทีมไม่มา